สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หนูพากินนะคะ วันนี้ได้ส้มตำปลาร้านะคะ แล้วก็มีหมูปิ้งค่ะ กินคู่กัน แล้วก็มีขนมจีนจ้า มีกระเทียมโทนนะคะ ผักของเราก็มีมะเขือม่วงจ้ะ ลูกเล็ก ผักกาดขาว มะระ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็พริกหวาน ไปกินกันเลยดีกว่าจ้า แม่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยค่ะ พอดีน้ำท่วมบ้าน ลืมบอกค่ะ มีข้าวเหนียวแม่ซื้อกับร้านขายหมูปิ้งมาด้วยกันเลย น้ำท่วมไม่ได้ทำคลิปเลยจ้ะ น้ำท่วมบ้านแม่นะคะ แต่ท่วมไม่นานนะ มันท่วมขึ้นมาแล้วมันก็ ลดเลย มันเหมือนระบายไม่ทันเลยนะ แต่มันท่วมบ้าน ของก็แช่ น้ำ โชคดีแท้ มันแช่ไม่นาน กินด้วยกันนะคะ น้ำมากลางคืนนะคะที่บ้าน นอนค่ะ นอนตื่น คือ หมามันสะกิดเนาะ เอาหมาเข้าไปนอนด้วย แล้วหมามันก็แบบเหมือนกับแบบเหมือนสำลักน้ำอะจ้ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาดู โอ้โห น้ำเต็มบ้านเลย เก็บอะไรไม่ทันเลยจ้ะ น้ำลงก็ล้างบ้าน เหนื่อยมาก แต่โชคดีนะคะ ของที่บ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าแช่แป๊บเดียว บ้านแม่ทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะ แล้วเรียงกันอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย แช่น้ำจ้ะ แก่ ไม่ได้ผ่าเม็ดมา เม็ดออกก่อน ตู้เย็นเย็นมากค่ะ ผักช้ำหมดเลย กินไม่กรอบ กินด้วยกันนะคะ แถวเนี้ยน้ำไม่เคยท่วมนะคะไม่เคยท่วมบ้านแม่ บ้านยาย ท่วมอย่างมากก็ท่วมถนน คือระบายไม่ทัน แต่บ้านที่เขาต่ำเขาก็เข้าแต่รอบนี้มาเยอะมาก เข้าในบ้านบ้านยายก็โดนจ้ะบ้านแม่ของแม่จ้ะอยู่ใกล้ๆกัน แต่เขาสูงกว่า เขาเดินเฉพาะหลังบ้าน เข้าห้องก็ไม่เยอะมาก แต่หลังบ้านต่ำ รถยนต์ก็ไม่เป็นไรนะ ว่าที่จอดบ้านแม่สูง เข้าใจถึงหัวอกคนเขาน้ำท่วมเลยเนาะ เขาเก็บอะไรไม่ทันอะ เพราะแม่เองก็เก็บไม่ทัน ตื่นมาก็น้ำเต็มบ้านแล้ว ถ้าไม่เอาหมาเขาไปนอนด้วยไม่รู้เลยจ้ะ เพราะว่าน้ำมันยังไม่สูงมาก ทุกทีหมาก็นอนห้องลูกสาวนะ คืนนั้นก็อยากมานอนด้วย ถ้าเขาไม่สำลักน้ำเราก็ไม่รู้ว่าน้ำท่วม จังหวะลูกชายก็ตื่นมาพอดี อยู่คนละห้องหมดเลย ลูกสาวไม่รู้เรื่องเลย ชาร์จแบตไว้ แล้วสายพ่วงอยู่พื้น จมน้ำดีนะจ๊ะ ไฟไม่ออก กระแสไฟฟ้าไม่ออกแบบไอ้นี่น้ำโดนไฟดูดตายกันหมดในบ้านไม่ค่อยลึกอะจ้ะ แต่หน้าถนนลึก แล้วถนนต่ำกว่าบ้าน นี่ก็ฝนตกไม่หยุดนะคะเนี่ย ไม่เคยกลัวน้ำท่วมเลย โดนทีเดียว นอนไม่ค่อยได้ <laughs> ผวา ฝนตกทีไรก็ไม่กล้าจะหลับลึก ไม่กล้าจะนอนหลับ กลัวมาอีก แต่แถวนี้จริงๆถ้า ตกหนักๆระบายไม่ทันท่วมอยู่ แต่ว่าท่วมแค่ถนน ยายบอกอยู่มา20 ปี น้ำไม่เคยท่วมเลย ท่วมอย่างมากก็ถนน นี่เข้าบ้าน อร่อยค่ะวันนี้ ไม่ได้กินหลายวันเลยนะจ๊ะเนี่ย ส้มตำ จัดบ้านไม่เสร็จสักที ตู้เย็นหน้าบ้าน ตู้เย็นหลังบ้าน แช่น้ำหมด โซฟาก็ไม่ได้เก็บ เพราะเก็บไม่ได้เลย หลังบ้านแม่ก็ ต่ำกว่าในบ้านนะคะ หลังบ้านจะลึกกว่า หลังบ้านประมาณหัวเข่า เลยหัวเข่าขึ้นมา ในตัวบ้านก็ประมาณหัวเข่าอะจ้ะ แต่มันท่วมได้พักเดียว แล้วมันก็ ค่อยๆลง แต่หน้าปากซอยที่เขาติดถนน เขาต่ำไง โหนั้นเท่าหน้าอก บ้านที่รู้จักกัน รถยนต์2 คัน ท่วมหมดเลย แล้วก็เข้าในบ้านเขา ในบ้านเขาก็หน้าอก มะระไม่กินไม่ค่อยได้เลยค่ะ มันแช่นานแล้วมันก็นิ่มด้วย ช่วงน้ำท่วมก็ไม่มีไฟ ไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดใช้งาน เพราะตู้เย็นต้องเป่าก่อนจ้ะ แล้วก็ เป่าให้มันแห้งแล้วค่อยเสียบ ช่างที่เขารู้จักกันกับแฟนเขาแนะนำมา แล้วเขาก็ให้ยืมเครื่องเป่าด้วย มาเป่าโหไม่งั้นเสียหายหมดเลย โชคดีที่ว่าไม่มีอะไรเสีย ตอนแรกนึกว่าคอมลูกสาวก็จะพัง ไฟติดแต่มันดับ แต่ตอนนี้ใช้งานได้แล้ว ไอ้ CPU มันแช่น้ำอะจ้ะ เครื่องมันอะ แต่ตัวหน้าจอมันอยู่บนโต๊ะ อิ่มแล้วนะคะ แม่ฝากช่องแม่หนูพากินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ